สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต อัปเดตภาพบรรยากาศน่ารักสดใสสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์มที่มาเก๊านะครับ เป็นภาพบรรยากาศน่ารักฮาฮาแกล้งเองขำเองของน้องไรอัลกาจบัณฑิต จาก TikTok แม่เดือน @dueanmoon98 นะครับ แอดมินเข้าไปรับชมแล้วครับอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าว มาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิต ให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
อืม
ถามอะไร
ร้อนมาก
ฮะ
ไอ้น้องเก็บไหน
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อยู่ไหนจานจานแม่อยู่ไหน
ปากเลอะ
ว่าไง
เก็บไปแล้ว
อร่อย
ว่าไง
อืม
อยู่ไหนจานแม่อยู่ไหน
จานอยู่ไหนจานไม่เดือนอะ
ดูดิจานหายอะ
กินอยู่ตัวเองแท้ๆแม่กินอยู่จานตัวเอง
จานอยู่ไหนอะ นี่ไม่บอก
จานหายได้นี่ไม่ธรรมดานะ
อืมกินอยู่ตัวเองแท้ๆ
ไหนอยู่ไหน
กินอยู่ตรงนี้ กินอยู่ตรงนั้นนะมาโผล่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้
อร่อยเลยอ่ะ
นิสัยอะนิสัยไม่ดีอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะกันขำไหมตลกมากเลยแม่บอกว่าในจานกูอ่ะมันจานแม่ใช่ไหม จานปอบเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะนักข่าวเหรอปอเปี๊ยะ
จานปอบเปี๊ยะบอกว่าเป็นจานฉันกูจะรั่วเลย
ดีแล้วเขาไม่บอกจานนี้ เนี่ย
ฮะ
ไม่บอกจานนี้
อ๋อเขาบอกตอนนี้ก็ต้องตรวจแล้วล่ะ
ตัวอะไร
ส่วนอะไร
ฮะ
ส่วนอะไร
ความทรงจำตายเลยชีวิต
ไปแกล้งมันทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมกำลังจะด่าพนักงานเลยเนี่ย
ใครหยิบถึงหยิบถึงนะ
ไม่ ไม่
อะไรนะ
กำลังจะด่าพนักงานว่าเก็บจานกูทำไม
จานฉันแล้วกูเคี้ยวเส้นอยู่อ่ะ มันจะติดคออ่ะ แล้วก็อยากจะพูดไงเส้นจะพันคอ ลิ้นไก่เนี่ย
หายไปแป๊บเดียวเลยเด็กกระสั่งอาหารแป๊บเดียวจานหาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย